โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะ คือวันนี้เรามาอยู่กันใน 2 Easter egg หลอนๆใน Roblox นะครับ ก็จะมี 2 เรื่องนะเกี่ยวกับตัวตลกทุกเรื่องเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า Easter egg อะไรเนี่ยมันเกี่ยวกับไอเกมเนี่ยอย่างนั้นเหรอ มันเกี่ยวกับ Abizard Day เหรอ มันไม่ใช่ใช่ไหม มันไม่น่าจะเกี่ยวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาตรงๆแล้วมันก็มีส่วนเกี่ยวนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วไอ Easter egg เนี่ยมันสามารถทำได้ในเกมที่มันอยู่ใน map ปี 2018 นะครับ ส่วนใหญ่นะครับผม ก็ Abizard Day ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมเลือกมานะครับ เพราะว่าผมก็เคยเห็นคนทำใน YouTube ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง มันคืออะไรยังไง ก็คลิปนี้นะครับ เตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามี jump scare นะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงดังเนื่องจากว่าผมปิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีเสียงอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าใครอยากจะมาลองทำเองก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งวิธีทำไว้ด้านล่างนะครับผม เอาเป็นว่าเราไม่พูดมากเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูก็อย่าลืมนะครับ ตามที่ผมบอกไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือ Easter egg อันเนี้ยมันสามารถทำได้ด้วย3 command นะครับ คือสมัยก่อนทำได้ด้วยการทำ command 3 อันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้มันทำได้กี่ command แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทั้ง 3 อันเลยนะครับ ว่ามันติดไหมมันทำได้ไหมอะไรยังไงนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องมาเกมปี 2018 เท่านั้นนะ ต้องพิมพ์ว่า I love you อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับ I love you น่าจะขึ้นนะครับ อันนี้ ขึ้นไหมขึ้นนะครับ นี่คือ Easter egg ตัวตลกนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า Roblox ใส่มาทำไมนะครับ มันหลอนมากเลยนะครับ แล้วการที่เราทำอย่างเงี้ย <laughs> ก็มันทำให้เรามองไม่เห็นหน้าจอของเราเองด้วยนะครับ คือมันเป็นตัวตลกนั่นแหละ ก็อาจจะมีความเชื่อมโยงถึงไอ้ตัวตลก Easter egg อันหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงด้านหลังนะครับ โอเค วิธีการออกจากหน้านี้นะครับ หน้าตัวตลกนี้ 1 ออกเกมครับ 2 reset ครับ ใช่ แต่ผมแนะนำวิธีหลังมากกว่านะครับ ยกเว้นถ้าคุณถือของเลยและสำคัญอยู่ก็ทำใจนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ออกเกมก็ reset นะครับ วิธีแก้ 2 นะครับ command ที่ 2 ก็คือ always s near ไม่ต้องมีเว้นนะครับแปลว่าอยู่ใกล้นะครับ คือ I love you always near อยู่ใกล้นะครับ ก็เป็นหน้าตัวตลกเหมือนเดิมนะครับหลอนๆมาลูบหน้า ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นของ Official เลยนะ ไม่ใช่แบบผู้พัฒนาใส่มานะครับ เพราะว่ามันสามารถทำได้หลาย map เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ เกมปี 2018 ส่วนใหญ่สามารถทำได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมหลังปี 2018 ทำได้หรือเปล่านะครับ อันสุดท้ายนะครับ always s นะครับ เติม s ด้วยนะครับ watching เฝ้ามองดูอยู่เสมอนะครับ แล้วก็always near นะครับ ก็คืออยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ I love you ผมว่ามันดูน่ากลัวนะคือคำแรกมันแปลว่าบอกรักอ่ะ เออ เป็นการบอกรัก อันที่สองคืออยู่ใกล้ อันที่สามคือ เฝ้ามองดูอยู่ ก็ถือว่าน่ากลัว มากๆเลยนะครับสำหรับ command 2อันนี้ 3อันนี้ 4 3อันนี้ โอเคนะครับ เราจะไปที่ Easter egg ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกไว้ก่อนเลยครับว่าผมไม่สามารถหา footage ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ผมไม่สามารถไปอัดเองได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าผมไม่สามารถใช้ command ได้แล้วนะครับ พวก command ที่ผมจะพูดก็คือพวก HD admin อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับ คือมันเป็น command ของ HD admin นะครับ คุณน่าจะรู้ว่าผมจะทำอะไรนะ Easter egg นี้ก็มีมานานแล้วนะครับ แล้ว Easter egg ที่ Flamingo ชอบเอาไปแกล้งคนอื่นด้วยนะครับ เป็นการใช้ HD admin นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันมีมานานนี่มีมาตั้งแต่ปีไหนนะครับ แล้ว Easter egg นี้จะสามารถทำได้เมื่อเรามียศ VIP ของ HD admin เท่านั้นนะครับ แล้วต้องเป็นเซิร์ฟที่เขาเปิดให้ใช้คำสั่งนั้นได้เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมทำไม่ได้ แต่ผมจะเอา footage ของช่องอื่นมาใช้แทนและให้เครดิตด้านล่างนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ไหนๆก็อธิบายจบแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ Easter egg อันนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่แบบเดียวนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นรถไอติมนะครับ ถ้าเราพิมพ์คำสั่ง kidnap นะครับ ที่แปลว่าลักพาตัวนะครับ จะมีเสียงเพลงไอติมมานะครับ ดูดูดูตรงนี้นะครับ ชัดแค่นี้เองเหรอ อันนี้คือแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวละครคล้ายๆ ตัวละครในเรื่องอิดนะครับ หน้าคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ถือว่านานมาแล้วนะครับ เพราะว่ายังมียศตรงนี้อยู่เลยนะครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นไอ้นั่นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะพรีเมียมนะครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นพรีเมียมนะครับ แล้ว แบบแรกก็เขาจะฆ่าเรานะครับ แบบแรกนะ แล้วจะมีเสียงกรี๊ด เป็นเสียง no no เมื่อกี้ครับ เป็นของตัวละคร Half-Life นะครับ เป็นตัวละครผู้ชายน่าจะเป็น Citizen นะครับ เป็นประชาชนนั่นแหละ เนี่ย เดี๋ยวผมหาแบบมันจะมีเสียงกรี๊ดอยู่อะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นเสียงตัวละคร Half-Life นะครับ อย่างที่สองนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าน่ากลัวกว่าเดิมนะครับ ผมเคยโดนด้วยนะครับ ก็จะเป็นการลักพาตัวนะครับ แต่เป็นอีกแบบหนึ่งคือเราไม่ตายครับ
Another video.
โอเค เขาก็ชื่อ Lex นะครับ เจ้าของช่องผมยืมมาจากช่องเขานะครับ เดี๋ยวผมให้เครดิตไว้ด้านล่างนะครับ Kidnap นะครับลักพาตัว kidnap me นะครับ อันนี้คือ original เลยนะ เป็น command แบบ original เลยนะครับ ก็จะมีรถขับมา ปุ๊บ แล้วก็ลักพาตัวเราไป นะครับ ก็หน้าจอจะค่อยๆ fade ดำเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ปึ๊บ แล้วมันจะไม่มีหน้าต่าง teleport หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ คือมันจะวาร์ปมาเกมนี้โดยที่มันไม่มีหน้าต่างโหลดหรืออะไรเลยนะครับ แล้วคนอื่นสามารถโดนแบบเราได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าโอกาสที่เราจะมาอยู่เซิร์ฟเดียวกันเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วเกมมันจะไม่โชว์ขึ้นหน้าที่เราเล่นด้วยนะครับ คือเหมือนมันซ่อนไว้ครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับ โดยอันนี้อาจจะเป็นการล้อ SCP บันไดก็ได้นะครับ เขาก็จะลงบันไดไปเรื่อยนะครับ นี่ แล้วบันไดก็จะมีสนิม มีเลือด มีอะไรนะครับ ก็แต่ละชั้นอาจจะมีเลขกำกับไว้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาก็เดินลงบันไดไปเรื่อยนะครับ ลงไปเรื่อย ลงไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ ผมขอหาก่อนนะครับ นี่ True เขาคุยกันนะครับ อันนี้คือเขาเล่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งตามเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยเดินลงบันไดไปเรื่อยนะครับ เขาก็พูดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับไอ้บันไดนั่นแหละ คือคลิปเนี่ยมันนานนะครับ 30 นาที ผมก็เลยต้องกอข้ามไปหน่อยนะครับ โอเค เราค่อยลงไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะทำอย่างนี้รอบหนึ่งเขาจะทำสตรีมมิ่งครับ floor B 230นะครับ ก็เป็นชั้นนะครับ ชั้นใต้ดินที่ 230 นะครับ floor B น่าจะ floor basement 230 นะครับ เขาก็ลงไปเรื่อยนะครับ จนถึงชั้นที่ 250 นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นชั้นสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเหมือนว่าเขาจะเหนื่อยมากเลยครับ โอเค เขาก็พยายามลงไปเรื่อยนะครับ 240ไม่ใช่250 ผมพูดผิดนะครับ อันนี้ก็ยังมีบันไดลงไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่ามันจะไม่จำกัดตัวเลขนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจุดจบของมันคืออะไรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากลองผมแนะนำให้ไปลองเอาเองนะครับ แต่ถ้าอยากมาดูคลิปนี้ว่าเขาเดินนานแค่ไหนแล้วเขาพูดเรื่องอะไรบ้างผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้นะครับ เครดิตจะอยู่ด้านล่างนะครับ command จะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนเซิร์ฟที่ใช้ทำ Easter egg อันแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็นเซิร์ฟ VIP เท่านั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราน่าจะต้องมีพวกแอดมินด้วยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็อาจจะทำได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้พอเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณครับ